คะ จับเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งจ้า เส้นที่สามทับเส้นที่สอง ด้านสั้นอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะจับกลีบให้สวยงามเป็นกลีบตรงกลางนะคะ ใช้ลิปดึงให้กระชับอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบด้านในก็เสร็จแล้วจับเส้นนี้หลบก่อน จับด้าน สวยงาม พับด้านสั้นขึ้นมาประมาณสิบเซนค่ะแล้วก็บีบให้เป็นรอยพับไว้แล้วแยกริบบิ้นออกมาค่ะจับเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะรีดกลีบเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะเส้นที่สี่สอดใต้ห่วงที่หนึ่งค่ะ เส้นที่ จับริบบิ้นไปตรงๆค่ะแล้วก็จับปลายคว่ำไปข้างหลังสอดเข้าค่ะ จับปลายคว่ำลงนะคะแล้วก็สอดเส้นที่สี่สอดใต้ห่วงที่หนึ่งค่ะ เส้นที่ค่ะนี่ค่ะ ตัดให้ชิดเลย ตัดให้ชิดเลยนะคะ เส้นริบบิ้นตรงไปแล้วก็จับปลายคว่ำลงสอดเข้ามาค่ะที่สี่สอดใต้ห่วงที่หนึ่งค่ะ แล้วจับอ้าออก จับเส้นที่สามลอดห่วงที่สี่ค่ะ การทำกลีบบัวทำง่ายๆค่ะจับเส้นริบบิ้นด้านบนพับลงมาค่ะ พับลงมาก่อนแล้วก็ พับทำให้เป็นสามเหลี่ยมจับริบบิ้นไปตรงๆแล้วก็ เข้ามาค่ะ จับปลายคว่ำแล้วก็สอดเข้ามา ดึงให้กระชับเลยค่ะ จับพับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยม สวยงามเป็นสุดท้ายจับเฉียงค่ะ จับเฉียงมา ยกปลายริบบิ้นขึ้นไป ยกเฉยๆนะคะแล้วก็สอดเลยค่ะ ค่ะพับขึ้นไปให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็รีด รีดให้เป็นรอยแล้วก็จับตั้งขึ้นนะคะ จับตั้งขึ้นเสร็จ บินแค่ยี่สิบเจ็ดเซนนะคะ พอดียายทิพย์มีตัดไว้แล้วริบบิ้นก็เลยยาว ทีนี้พลิกกลับค่ะเสร็จแล้วค่ะดอกบัวจิ๋วของเราสวยงาม รีดกลีบ เราจะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะพลิกกลับมาจับปลายจับริบบิ้นคว่ำลง ค่ะ ดึงให้กระชับนี่ค่ะแล้วก็รีดกลีบเลย ปลายริบบิ้นขึ้นไปแล้วก็สอดเก็บเลยค่ะ งามตัดเลยค่ะ เวลากลับตัดต้องกลับด้านหลังมาแล้วก็บีบเข้าไปนะคะ ใช้มือเราดันริบบิ้นเข้าไปมันจะชิดดึงให้กระชับอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบด้านในก็เสร็จแล้ว จับเส้นนี้หลบก่อน จับด้านค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ชิดเลย ตัดให้ชิดเลยนะคะ เวลาเราสอดอย่าลืมใช้นิ้วดัน จับริบบิ้นเส้นนี้หลบค่ะ จับเฉียงค่ะ จับเฉียงลงมา ยกแล้วก็ด้านซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้น จับเฉียงค่ะ เฉียงมาแบบนี้ให้อยู่มุมเฉียงนะคะ แล้วก็จับดึงให้กระชับอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบด้านในก็เสร็จแล้ว จับเส้นนี้หลบก่อน จับด้านเรียบร้อยแล้วพลิกกลับค่ะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบบัวแล้ว จับริบบิ้นไปตรงๆ แล้วก็ดึงให้กระชับ ทีนี้ใช้เหรียญค่ะ วางลงตรงกลางเลย เหรียญวางเสร็จพับริบบิ้นค่ะ ด้านสั้นเสมอ พับเข้ามาค่ะ จับปลายคว่ำแล้วก็สอดเข้ามา ดึงให้กระชับเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สอดริบบิ้นเก็บแล้วก็บีบนะคะ เรียบร้อยสวยงามพลิกกลับสอดเก็บอีกหนึ่งครั้งค่ะ จับพับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็รีด เสร็จแล้วจับตั้งขึ้น จับตั้งขึ้น จับริบบิ้นไปตรงๆ จับปลายคว่ำสอด การทำกลีบบัวทำง่ายๆค่ะ จับเส้นริบบิ้นด้านบน พับลงมาค่ะ พับลงมาก่อน แล้วก็พับทำให้เป็นสามเหลี่ยม สวยงาม พลิกกลับสอดเก็บอีกหนึ่งครั้งค่ะ เข้ามาค่ะ จับปลายคว่ำแล้วก็สอดเข้ามา ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบด้านในก็เสร็จแล้ว จับเส้นนี้หลบก่อน จับด้านเวลาเราสอดอย่าลืมใช้นิ้วดัน จับริบบิ้นเส้นนี้หลบค่ะ จับเฉียงค่ะ จับเฉียงลงมา ยกไป จับพับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยม สุดท้ายจะทำยากนิดนึงต้องใช้ ดึงเส้นนี้หลบก่อน พับลงมาค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นไปตรงๆแล้วก็ สวัสดีค่ะวันนี้ยายทิพย์จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวจ้า สิ่งที่ต้องเตรียมนะจ๊ะริบบิ้น ใช้ดึงให้กระชับอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบด้านในก็เสร็จแล้วจับเส้นนี้หลบก่อน จับด้านบินแค่ยี่สิบเจ็ดเซนนะคะ พอดียายทิพย์มีตัดไว้แล้วริบบิ้นก็เลยยาว ทีนี้พลิกกลับค่ะเสร็จแล้วค่ะดอกบัวจิ๋วของเราสวยงามรีดกลีบเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะเส้น นี่เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะซ้ายหมุนสี่สอดใต้ห่วงที่หนึ่งค่ะ แล้วจับอ้าออก จับเส้นที่สามลอดห่วงที่สี่ค่ะ ยกปลายริบบิ้นขึ้นไปแล้วก็สอดเก็บเลย นี่เลยค่ะ สอดเก็บเรียบร้อยนี่เส้นสุดท้ายค่ะ จับพับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็รีด เสร็จแล้วจับตั้งขึ้นจับตั้งขึ้นจับริบบิ้นไปตรงๆจับปลายคว่ำสอดบิ้นแค่ยี่สิบเจ็ดเซนนะคะ พอดียายทิพย์มีตัดไว้แล้วริบบิ้นก็เลยยาว ทีนี้พลิกกลับค่ะเสร็จแล้วค่ะดอกบัวจิ๋วของเราสวยงามพลิกกลับสอดเก็บอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะซ้ายหมุนจับพับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยม ค่ะนี่ค่ะ ตัดให้ชิดเลย ตัดให้ชิดเลยนะคะ จับริบบิ้นไปตรงๆค่ะแล้วก็จับปลายคว่ำไปข้างหลังสอดเข้าค่ะ จับปลายคว่ำลงนะคะแล้วก็สอดแล้วก็ด้านซ้ายเหมือนเดิม จับ เส้นริบบิ้นจับเฉียงค่ะเฉียงมาแบบนี้ให้อยู่มุมเฉียงนะคะแล้วก็ จับเส้นซ้ายสอดมาขวาเหมือนเดิมค่ะ ด้านล่างขึ้นบนด้านซ้ายพับมาขวาด้านบนพับลงล่าง ด้านขวาพับมาซ้ายค่ะแล้วก็บีบไว้ด้วยนะคะเวลาเราสอดอย่าลืมใช้นิ้วดัน จับริบบิ้นเส้นนี้หลบค่ะ จับเฉียงค่ะ จับเฉียงลงมา ยกไปดึงให้กระชับ ทีนี้ใช้เหรียญค่ะ วางลงตรงกลางเลย เหรียญวางเสร็จพับริบบิ้นค่ะ ด้านสั้นเสมอ พับค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ชิดเลย ตัดให้ชิดเลยนะคะ แล้วก็รีดกลีบ เสร็จแล้วจับตั้งขึ้น จับริบบิ้นไปตรงๆ พับให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยม รีดกลีบ จับตั้งขึ้น เส้นซ้ายสอดมาขวาเหมือนเดิมค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายมือก่อน จับเฉียงลงมาค่ะ ตัดเฉียงลงมาอย่างนี้